ขอบคุณพี่ตั้มครับ ผมไม่แน่ใจว่าเล่นในงานธรรมะเราต้องสำรวมในการดูนะ ถ้าเราปรบมือไปจะ ทำให้ใจว้าวุ่นหรืออะไรบ้าง มีใครให้คำตอบผมได้ไหม ไม่รู้แล้วล่ะเอาแล้วล่ะนะครับก็อย่างที่ว่าครับแอนิเมชันเป็นเพลง เดียวที่ตั้งใจแต่งเกี่ยวกับคำสอนพระเจ้านะเพลงอื่นก็ ไม่เคยคิดถึงเลย แต่ว่ามี วันนี้ครับได้รับเชิญมาจากรุ่นพี่คนหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่าผมก็ถามว่าผมไม่มีเพลงธรรมะในมือเลยผมมีเพลงเดียวหรือผมอาจจะต้องเล่นเพลงเดียวแล้วลงก็ได้ปรากฏว่าเขาบอกว่า เพลงคุณทุกเพลงเนี่ยเกี่ยวกับธรรมะหมดเลยเขามองเห็นในจุดนี้นะครับก็อยากจะขอเชิญผู้ที่มองเห็นธรรมะในเพลงผมนะครับขอเสียงให้พี่เม้งครับผู้ไขปริศนาธรรมของเราครับ พี่เม้งครับเป็นรุ่นพี่ผมตั้งแต่ตอน มหาลัย ผมมือพี่เม้งฮะ
สวัสดีพี่ตั้ม
ดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห งงกันทั้งฮอเลยครับ
เม้งเม้งนี่คือบวชเพิ่งบวชเสร็จมาสึกมา
ศึกบวชกี่เดือนครับพี่
ใช่ไหม
บวช6 เดือนครับ
ศึกกี่เดือนครับพี่
แล้ว
สึกวันหนึ่งครับ
เพิ่งสึกวันหนึ่งจริงป่ะ
อ๋อจริงเหรอ
สึกมาเดือนหนึ่งแล้วครับ
คือเวลาที่ฝึกมันใช้เวลาวันเดียว
นี่คือผมเดือนหนึ่งยาวเท่านี้ใช่ไหม
ผมครับ ก็จริงๆจริงๆแล้วธรรมะบอยแบนด์เนี่ยที่ผมไป เชิญมา
ครับ
จะมี Stamp มีฟักกลิ้งฮีโร่
ครับ
มีอุ๋ยบูดาเบลส พอเชิญปุ๊บ
เป็นไงครับ
สองคนนั้นปฏิเสธทันที
เขามาแต่เขาไม่ว่าง
เขาไม่ว่างเขาติดอีกงานหนึ่งเขารับปากแล้วเขาติดอีกงานหนึ่งผมก็เลย
ใช่
มาแทนผมเป็นส่วนผสมของอุ๋ยกับฟักกลิ้งฮีโร่ ส่วนนั้น
โอเค ก็ ผมก็ถามพี่เม้งว่าเอ๊ะเพลงที่เหลือของผมเนี่ยมันเกี่ยวกับธรรมะยังไงก็มีเพลง ผมมีเพลงชื่อชายกลางนะครับแล้วก็ มันไม่น่าเกี่ยวเลยมันเกี่ยวกับผู้ชายที่ ผมจะลองท่อนฮุกให้ฟังนะ ผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรมันเกี่ยวกับเรื่องโลกีมากเลยนะ แต่ว่าพี่เม้งเขามองเห็นธรรมะในเรื่องนี้ครับขอเชิญอธิบายครับ
พนมมือได้พนมมือ ครับก็จริงเพลงนี้ตามแต่งเนี่ยถ้าดูเนื้อหาแล้วด้วยดูท่วงทำนองแล้วเนี่ย ค่อนข้างตรงกันข้ามถ้าเราใช้หูฟังเราก็คงเป็นเพลงสนุกสนุกแต่ถ้าเราใช้ใจฟังเราจะเห็นธรรมครับ ไม่เฮไม่ตบมือไม่อะไร โอ้โหวันนี้คนแน่นนะแน่นนะฮะก็มีหลายท่านที่เดินเข้ามาแล้วก็เดินออกไป
ผมว่าพี่เป็นพระเอกแน่งานนี้
ครับผม ก็เพลงนี้
ทำเห็นธรรมถ้าตั้งใจฟังดีๆเห็นธรรม
เห็นธรรมมันจะใช้หัวใจฟังจะเห็นธรรมะอยู่นั้น
พี่เห็นอะไรในนั้น
เพลงนี้ครับ ชื่อชายกลาง
ใช่ครับ
ครับก็ ถ้ามางานนี้แล้ว ลองดูดีๆนิทรรศการห้องนู้นนะครับจะมีนิทรรศการนิทัศน์ตรัสรู้นะครับเนื้อหาในนั้นก็ จะบอกหัวใจของพุทธศาสนา อยู่ในนั้นบางคนมีหลายคนที่ รู้จักพุทธศาสนาแบบผิวเผิน
ผมนี่แหละ
แจ๋ว แล้วก็มีอีกหลายคนที่ เข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจจริงๆว่าคือเมื่อเราค้นลงไปลึกๆแล้วเนี่ยพุทธศาสนาหัวใจจริงๆที่ไม่เหมือนศาสนาอื่นๆไม่เหมือนไปไม่เหมือนกันแล้วก็ เป็นเอกเป็นเขาเรียกว่า เป็นหนึ่งเดียวเป็นสิ่งเดียวที่สามารถยืนยันได้ว่านี่คือพุทธศาสนาคือ มัชฌิมาปฏิปทานะครับก็ คือทางสายกลาง ไม่สุดขั้วไปด้านใดด้านหนึ่งนี่คือมัชฌิมาแล้วก็ เพลงนี้ครับก็เป็นเพลงที่ บอกเห็นได้ชัดว่า ไม่สุขไม่ทุกข์ ไม่ร้อนไม่เย็น ไม่บุญไม่บาปไม่นรกไม่สวรรค์ ไม่อัตตาไม่นิรัตตาไม่นิพพานไม่วัตตะ เพลงแด่พระอรหันต์นะครับ มัชฌิมาแมนเพลงชายกลาง
ผมว่าต้องปรบมือด้วยกันครับ เฮ้ย ปรบมือได้ใช่ไหม
เอ๊ะเราว่าเราจะวาดคนเห็น
เออว่าลืม
ลืม
เอาผมบิ้วเสียหมดเลย
วืด
ผมต้องบิ้วใหม่แล้วครับแปม
เอาใหม่เหรอเอาใหม่เรื่อง
ไม่ต้อง ตบมือต่อเลยเดี๋ยวเราเขียนเอาแล้วกัน
จบเลยจบ
เดี๋ยวผมอ่ะ ผมขออาสาสมัครนะครับ เอากี่คนดีพี่ตั้ม
เอาเลยเดี๋ยวมันก็มาเอง
ใครที่อยากให้พี่ตั้มวาดหน้าตัวเองนะครับวาดรูปตัวเองครับออกมาเลยครับ ไม่ต้องอายครับมาชิมาแมนครับไปดึงคนมาหน่อยครับ ไม่มีใครเลยเหรอ ออกมาเลยออกมาเลยครับเชิญครับ
<laughs> เออ
โอ้ยแจ้ง
ประมาณนี้แหละประมาณนี้แหละ
คนตึงแจ้งคนตึงผมมากันใหญ่เลยครับ
อ่า
ใครคิดว่าตัวเองสวยคิดว่าหล่อออกมาเลยครับ
อ่า
ออกมาเลยนะครับตอนนี้กี่คนแล้วครับ
ได้ประมาณนี้ก็ได้
4 5 6 7 8 มีไหมฮะโอกาสไม่ได้ง่ายนะครับคุณตั้มวิสุทธ์นะครับ
แถวนี้ก็ได้ อ่ะ Stamp ซัดเลย
โอเคใครอยากให้พี่ตั้มวาดก็มาได้ทั้งเพลงครับคนที่เหลือปรบมือครับ one two three เขาคนนั้นหันมามองแต่คุณ แต่คุณก็มองข้ามไปเขาคนนั้นก็รอมาร่วมปี แต่คุณก็บอกว่าไม่ใช่เขาคนนั้นเห็นว่ารออยู่ตอนเย็นคุณก็บอกพี่ชายแต่ยังชอบมาระบายบอกว่าคุณเหงาใจ เฝ้ามองดูคุณมาตั้งนาน อยากบอกอะไรด้วยได้ไหม ว่าผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆก็มีคนสวยแย่งชิงมากมายผู้หญิงที่รูปงดงามอย่างคุณแต่โสดเป็นบุญมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลางๆอย่างผมได้ไหม และผมก็เป็นอีกคนที่เฝ้ารอคุณมาตั้งนาน หัวใจผมมันสั่นเมื่อได้ฟังว่าคุณไม่มีใครสนใจ แปลว่าคนหน้าตาอย่างผมคุณไม่นับคุณไม่มองเลยว่านี่ก็ผู้ชายมันเจ็บใจยังอยากจะวิ่งร้องไห้ทำให้ตายคุณก็ไม่เคยสน จากผู้ติดตามสถานการณ์ อยากบอกอะไรด้วยได้ไหม ว่าผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆก็มีคนสวยแย่งชิงมากมายผู้หญิงที่รูปงดงามอย่างคุณเป็นโสดเป็นบุญมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลางๆอย่างผมได้ไหม ลองดูสักครั้งได้ไหม ผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไรผู้ชายรวยๆลูกคนรวยๆก็มีคนสวยแย่งชิงมากมายผู้หญิงที่รูปงดงามอย่างคุณเป็นโสดเป็นบุญมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลางๆอย่างผมได้ไหมผู้ชายดีๆมีแฟนหมดแล้ว ผู้ชายรวยๆ ผู้หญิงที่รูปงดงามอย่างคุณเป็นโสดเป็นบุญมันน่าเสียดายลองคบแค่ผู้ชายกลางกลาง ขอผมเป็นผู้ชายกลางกลาง อย่างผมได้ไหม จบเพลงแล้วครับได้กี่คนพี่ เหลืออีก กี่คนครับ คนสุดท้ายใช่ไหมครับต้องแสดงความเสียใจกับผู้ที่มาทีหลังด้วยนะครับ เราเล่นอีกรอบก็ได้นะ อีกรอบนะนิดนึงแล้ว มาชีมาแมนมาชีมาแมนมีแฟนหมดแล้วคุณจะรออะไร โอ้ ผู้ชายดีๆผู้ชายดีๆไปบวชหมดแล้วคุณจะรออะไร ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนบนเวทีด้วยครับ